สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้จ้ามื้อนี้มาหาจ้ะคิดฮอดแฮงกับข้าวเหนียวมื้อนี้ฝนได้ข้าวเหนียว แต่ว่าสั่งเอา <laughs> บ่ได้เฮ็ดเองจ้ะไม่มีเวลาเลยนะ มื้อนี้ก็ คิดฮอดแฮงจะบ่บ่มาบ่ได้จ้ะต้องเจียเวลามาให้ได้มื้อนี้ก็ดึกแล้วจ้ะหลายทุ่มแล้วล่ะ นะฝนหิวแฮงแล้วมันดึกแฮงจ้ะเนี่ยกินข้าวตอนดึกนะจ้ะมันสิบ่ มันสิบ่ป่องไปมันสิไปได้ได้นะจ๊ะว่าซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะจ๊ะฝนสั่งมากินเทื่อนึงแต่หลายมื้อแล้ว แซ่บจ้ะมื้อนี้ก็เลย พากินซุปหน่อไม้อีกจักเทื่อนะจ๊ะมันอยากมา มีผักกระสังจ้ะฝนมีผักกระสัง บ่รู้ว่าภาษากลางว่างเดี๋ยวจะมี โหระพา <laughs> ผักสลัดจ้ะ ผักบุ้งน้อยหนึ่งของเขาเจ้าอันนี้ผัก เขาซื้อมาต่างหากแยกแล้วจ้ะมาฝนขออนุญาตคุย ซุปหน่อไม้หน่อไม้สด น้ำลายแตก <laughs> กับนี่ฝนมีปลาช่อนนะจ๊ะลืมเลย ปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียวจะทอด อืม พริกจ้ะอืม มันออกจากถุงกันนะ มันจะดังขวกขวกขวก อืมแบบเผ็ดเผ็ดดีจะนาย มาเลยจ้า ม้วนลงไป <laughs> ดูปลาข้อแดดเดียว อืม มันเอามาทอดเองจ้ะ ฝนมาทอดแห้งๆ <laughs> มันแห้งโพดบ่เนี่ยจ้ะ ขออนุญาตจ้ะคำใหญ่ๆ อืม ผักจะหมดลงไปแก้เผ็ด พริก เพิ่นใส่หอมอันนี้นำจ้ะ หอมแขก ผักกระสัง หอม ยามมันหิวแฮงมันคือจั่งสิฟ้าวๆนะจ๊ะ <laughs> ปลาแดดเดียวก็ข้าวเหนียว ซื่อๆก็แซ่บจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พระเอกของฝนนี่คือแม่นซุปหน่อไม้ แต่คันเป็นอยู่บ้านนี่ ปลาปลาแห้งเลยจ้ะ กับข้าวเหนียวพอเลย ปั้นข้าวบ่นั่น หรือบอกกับแจ่วปลาแดกเลยนะจ๊ะ ปลาแห้งกับแจ่วปลาแดกว้าว เข้ากัน ผักบุ้งจ้ะ ยอดดึงยอดออกกัน กินตะกลางต้นมัน <laughs> แต่ว่าคัน เห็ดมันสุกจ้ะ กินเบิด อันนี้มันดิบ ก็ติดตามฝนอีกอะว่าผักบุ้งดิบ เกี่ยวอย่างกัน ยอดมันจ้ะ ยอดมันฝนก็รู้สึกว่ามัน เป็นที่วางไข่ ของแมงบงหน่อยอย่างดีนะจ๊ะ แล้วก็ตูดมันที่เพิ่นแช่น้ำมาจ้ะ ฝนก็ย่านแบบนะ แช่น้ำไว้ มันก็ดึงออกก็ซื้อเนี่ยแหละ <laughs> เพื่อความสบายใจ ไปห่าง อืม เอาพริกใส่ปากบัดใดขึ้นสมองบัดนั้นจ้ะ มันเผ็ดแฮง <laughs> ที่ฝนบ่ได้มาหามันเมื่อยจ้ะ เว้าแล้วเว้าอีกนะจ๊ะ บ่มันว่าขายรีบขายรีบไปนั่นจ้ะ แต่ว่าหั้งเรานั่งเฝ้าร้านนะจ๊ะ มันมันล้า เสร็จแล้วกลับมา ก็ได้มาเตรียมของคือเก่าจ้ะ มื้อใดที่ อ่า น้าเพิ่นเอาบักพร้าวมาให้ บักพร้าวเป็นหน่วยจ้ะ ฝนก็ได้ขูดเอง แล้วก็ก็มีสั่งแบบที่เพิ่นหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าอันที่เพิ่นเอามาให้ขูดเองอะ มันก็ได้ราคาถูกกว่าจ้ะ ประหยัดเงินกว่า แต่ก็เมื่อยกว่า <laughs> ทนเมื่อยญ้อนว่า ทุน ทุนบ่หนักจ้ะ ทุนน้อย ทุนเบามากเลย ก็เลยยอมเมื่อย ขูดบักพร้าว มันก็เลยบ่ค่อยได้มาหาจ้ะ อันนี้พยายามแบบ เมื่อยก็มา <laughs> มันบ่มีอิหยัง คือมาแต่ของแห้งแต่ <laughs> มันบ่มีหยังเคลื่อนไหวใน YouTube เลยนะจ๊ะ มันเงียบปิด อืม แก้มป้องบักครับเฮ็ดแล้วเราก็ต้องล้างอุปกรณ์ไว้จ้ะ คันได้ล้างอยู่บัดนะ มาหาก่อน มันสิดึกแฮง <laughs> กินข้าวดึกอะ อืม อ๋อคักๆโลดผักคุยเบิดแล้ว อืม คิดฮอดคักแล้วจ้ะคอมเมนต์ฝนก็สิค่อย ตอบ ตอบทุกคนจ้ะแต่ว่าฝนต้องตอบช้าแหน่นะจ้ะ อย่าพากันจ่มเด้อ <laughs> ฝนอยากตอบไวอยู่แต่ว่าฝนหั้ง พอมันเมื่อยแล้วอาบน้ำปุ๊บทิ่มหัวลงที่นอนหลับอาดลาดจ้ะมิดจีหลี เช้ามาก็ขนของขึ้นอาบน้ำแต่งตัวขนของขึ้นรถ ไปบัดนี้ คันสิไปตอบในโทรศัพท์ก็ ตาฝนบ่ค่อยดีจ้ะ แม่นเฒ่าแล้วหรือจั่งใดดอก จิ้มตัวหนึ่ง มันก็ไปถืกอีกตัวหนึ่ง ก็สิได้แต่ละคนนี่โอ๊ยปวดตาแรงจ้ะก็เลย สู้บ่ไหวจิ้มมือบ่ไหวจิ้มแล้วลบจิ้มแล้วลบข้อความหนึ่งลบอยู่สิบแปดเทื่อ อืมเดี๋ยวฝนขอไปก่อนนะจ้าบัดนี้ เบิดเล็มอย่างเดียว คิดฮอดก็คิดฮอด เวียกก็ท่าอยู่ <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังฝนอยากไลฟ์สดนะจ๊ะจะได้คุยนำแต่ฝนหนังคุยบ่ค่อยเก่งต้องพี่ๆต้อง คุยเป็นหมู่เนาะ ไปแล้วจ้ามื้อนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะเอามือถือไมค์บ่ บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า